การกลับมาของคนเก่าๆ สุดท้ายแล้วบทสรุปความรักจะเป็นอย่างไร ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย คลิปนี้สำหรับคนที่ต้องบอกว่ามีคนเก่าๆหวนคืนกลับมานะคะ คุณอยากรู้ว่าความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่เขากลับมาแล้ว ความสัมพันธ์จะไปข้างหน้า หรือจะเป็นแค่เพื่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวมาดูคำทำนายกัน ใครที่อยากดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะมาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือว่าอยู่ฟังด้วยกันตอนนี้นะ มันเหมือนกับว่าคนเก่าๆใครเก่าๆที่เคยคบกัน เคยคบหากัน เป็นแฟนเก่ากันมาเนี่ย วนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษามองว่าคุณเป็นที่พึ่ง หลังจากที่ได้แต่แยกย้ายไปใช้ชีวิตกันเนาะเขาอาจจะไปเจอคนใหม่ๆ ใครใหม่ ๆ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเขาอาจจะกำลังผิดหวังในเรื่องของความรัก อาจจะโดนทิ้งมา หรืออาจจะทะเลาะกัน แล้วก็กลับมาปรึกษาคุณ กลับมาขอกำลังใจจากคุณ กลับมามองว่าคุณเป็นที่ปรึกษา นะ เขาอาจจะชวนคุณไปนู่นไปนี่ไปนั่น พูดคุยกับคุณทุกวัน จนทำให้คุณสงสัยแล้วว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงนะ เออ มันจะเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกของคุณกับเขาในช่วงเวลานี้นะ มันเหมือนกับว่าพอได้กลับมาคุยกัน พอได้กลับมาพูดคุยกัน มันมีความสบายใจอะ มันมีความรู้สึกดีๆ มันเหมือนกับว่า ที่จริงแล้วเนี่ย คุณสองคนยังรักกันอยู่ ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่ แม้ว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่เคยแยกย้ายต่างต่างฝ่ายต่างไปเติบโตต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิต แม้ว่าจะห่างหายกันไปนานแค่ไหน แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณยังรักกันอยู่ เมื่อกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งความสัมพันธ์มันก็เลยยัง มันเหมือนมันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะ มันรู้สึกสบายอกสบายใจที่ได้คุยกัน เผลอๆคุณคุยกันทุกวันนะ คนที่มาดูคลิปนี้เนี่ย คุยกันทุกวัน แล้วบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไง ต้องบอกเลยว่าบทสรุปสุดท้ายมันเหมือนกับว่า บางครั้งบางทีคุณอาจจะอยากจะตัดใจเนาะ เพราะมันคลุมเครือ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครบอกความรู้สึกกับใครทั้งนั้น แต่เมื่อคุณจะตัดใจ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ เมื่อคุณกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆ และ ถอยห่าง ต้องบอกเลยว่าเขาจะรู้แล้วว่า คนที่ดีสำหรับเขาจริงๆ ก็คือคุณ และเขาจะกลับมาง้อคุณค่ะ ใครได้คำนายอย่าลืมพิมพ์